ครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการเพิ่มเพื่อนชาวต่างชาติใน application WhatsApp อันนี้เราจะเพิ่มยังไง เพราะมีคำถามถามมาบ่อยมากเลยถ้าไหนๆก็ถามแล้วทำคลิปตอบดีกว่า <laughs> รู้สึกยากมากเลยเอามา มันจะเป็นยังไงมันคือต้องพิมพ์ให้ดูมันจะได้เห็นภาพบางทีอธิบายแล้วงงมาเรามาดูกัน อันนี้เนี่ยเราจะเพิ่มเพื่อนใน application WhatsApp ไงต้องเข้าใจหลักการก่อนเอาหลักการก่อนนะ หลักการในการเพิ่มเพื่อนเนี่ย ใน application WhatsApp เนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะน่าจะมีสัก2ข้อหลักๆนะ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือเบอร์มือเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่มีในมือถือของคุณนะหมายถึงอะไร มันต้องเป็นเบอร์ที่ถูกบันทึกหรือเมมเบอร์เอาไว้ในโทรศัพท์ของคุณนะเหมือนคุณบันทึกเบอร์ เพื่อนในประเทศไทยอย่างเงี้ยเหมือนกันแหละคุณก็บันทึกลงไปแล้วก็พิมพ์ว่าเป็นชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็จะเป็นการเพิ่มเพื่อนโดยการเขาจะคือ application WhatsApp เนี่ย จะมองหาเพื่อนคุณจากเบอร์โทรศัพท์ที่คุณมีในเครื่องโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเมมเบอร์โทรศัพท์นั้นลงในเครื่องมันถึงจะไปเด้งใน application WhatsApp ว่าโอ้คนนี้เป็นเพื่อนคุณนะอย่างแรกคือคุณต้องเมมเบอร์โทรศัพท์นั้นลงในมือถือและที่สำคัญเนี่ยข้อที่2ก็คือเบอร์โทรศัพท์นั้นเนี่ยจะต้องใช้ WhatsApp หมายถึงอะไรเบอร์โทรศัพท์ที่คุณเมมลงในเครื่องคุณน่ะเบอร์นั้นน่ะต้องเป็นเบอร์ที่ล็อกอินใช้บริการ WhatsApp ไม่อย่างนั้นมันไม่เด้งเช่นเอาเบอร์บ้านเมมลงไปเบอร์บ้านมันไม่เด้งหรอกพี่มันจะเด้งได้ยังไงก็เบอร์มันไม่ได้ล็อกอิน WhatsApp เพราะล็อกอิน WhatsApp มันต้องใช้รหัส OTP เบอร์บ้านมันรับ OTP SMS ไม่ได้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เด้งโอเคไหมเพราะฉะนั้นหลักการจะต้อง2อย่าง1ต้องเมมเบอร์ในเครื่องและเบอร์นั้นจะต้องเป็นเบอร์ที่ล็อกอินใช้ WhatsApp ไม่อย่างนั้นมันไม่เด้งโอเคนี่เป็นหลักการนะ ต่อไป ยกตัวอย่างประเทศไทยกันแล้วกันโอเคไหมทำไมต้องยกตัวอย่างประเทศไทย ประเทศในโลกนี้มันเยอะนะพี่ <laughs> มันทุกประเทศไม่ได้ <laughs> มันไม่เข้าใจมันโอ้ยผมไม่รู้ว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ต่างประเทศมันเป็นแบบไหนโอเคไหมคือเราไม่รู้คือมันไม่ได้เป็น10หลักเหมือนประเทศบ้านเราหรอกบางต่างประเทศนะแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันบางประเทศโอ้โหประชากรพันล้านมีเรา10หลักเราไม่อยู่หรอกจะบอกให้ เพราะฉะนั้นเบอร์โทรศัพท์เขาจะยาวจะสั้นมันไม่รู้อันเนี้ยคุณจะต้องไปรู้เองไม่ใช่ผมรู้ <laughs> โอเคไหม ยกเขายกไว้เขาส่งมาให้คุณอ่ะหรือไม่ก็โทรเอาง่ายๆเลยถ้าจะให้เขา นั่นก็โทรมาหาเราได้ก็โอเคอ่ะคุณโทรมาหาเขาเอาเบอร์โทรศัพท์ที่ล็อกอิน WhatsApp โทรมาหาเราได้เราเมมเบอร์โทรศัพท์นั้นในเครื่องมันเด้งแน่นอนโอเคไหมแต่ว่า แล้วมัน ไม่รู้ เขาถามยังไงผมก็ไม่เข้าใจเอาง่ายๆเอาประเทศตัวอย่างประเทศไทยเพื่ออะไรเพื่อเอาเบอร์โทรศัพท์เนี้ยส่งไปให้เขา ง่ายดีนะเราเอาเบอร์เขาเราส่งไปให้เขาดีกว่าแล้วให้เขาถ้าไม่เมมโทรมาด้วยเบอร์ที่คุณล็อกอิน WhatsApp อ่ะเราก็จะเพิ่มเพื่อนคุณได้โอเคไหมผมต้อง เดี๋ยวนะเอาประเทศไทยเอาประเทศไทยเอาประเทศไทยประเทศไทยเอายกตัวอย่างยกตัวอย่างนะอันนี้เบอร์โทรศัพท์ในประเทศไทยนะสมมุติขึ้นมานะ0823456789เนี่ยนะอันนี้ไม่รู้เบอร์ใครนะพี่ผมไม่รู้เบอร์พี่หรอกนะแต่ผมเรียงผมมันเรียงดีผมก็เรียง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 มาอันนี้อย่าถามนะเบอร์ใคร นะพี่ไม่ใช่เอาเบอร์นี้ไปเมมนะผมไม่รู้ว่าของใครนะอย่าทะลึ่งเลย ผมไม่รู้แต่จะเรียงขนาดนี้ท่าทางกระแพงนะพี่นะมา สมมติ เบอร์ในประเทศไทยเบอร์แบบนี้เบอร์ แล้วพี่ต้องเป็นเบอร์พี่นะพี่ไม่ใช่ว่าเอาผมต้องตัวอย่างเบอร์นี้พี่เอาเบอร์นี้ส่งให้คนต่างชาติไม่ใช่นะพี่ ต้องเป็นเบอร์พี่ดิพี่ก็เอาเบอร์พี่ใส่ลงไปแต่เอาหลักการเอาหลักการนะโอ้เคยมีผมล็อกอินใช้ WhatsApp ใครก็ไม่รู้เอาเบอร์โทรศัพท์ผมไปล็อกอินใช้ WhatsApp ตลอดเลยผมรู้ได้ไงโห SMS มันเด้งบ่อยมากเลยเดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็เด้งเดี๋ยวก็เด้งโหเซ็งจริงเลย พี่จะเอาเบอร์โทรศัพท์ผมไปล็อกอินทำไมมันไม่มีประโยชน์หรอกเพราะ OTP มันอยู่ที่ผมพี่ล็อกอินเข้าไม่ได้ ถึงล็อกอินเข้าได้ มันจะมีประโยชน์อะไรเพื่อนผมเพื่อนพี่มันคนละคนกันนะมันก็ในเบอร์ในเครื่องอ่ะเข้าใจป่ะเอามาต่อไปก็คือรหัสประเทศรหัสประเทศนะอันนี้เราไปหารหัสประเทศไทยออกมารหัสประเทศไทยอ่ะเป็นรหัส บวก66โอเคไหมบวก66หรือ ตัวบวกข้างหน้าเนี่ยก็คือ00โอเคไหมคุณก็ตัวไหนก็ได้เหมือนกันเหมือนกันคือเอาง่ายๆก็00ไปก็ได้จะได้ไม่งงเวลาพิมพ์ <laughs> มันก็ง่ายดีอ่ะพิมพ์ง่ายๆ0066นะหลังจากนั้นเราก็เอาเบอร์โทรศัพท์ของเรานี่แหละเอามาใส่ลงไปวิธีการใส่ก็คือใส่แบบนี้นะตัดเลขศูนย์ข้างหน้าออกแล้วก็เอาเบอร์มาวางนี่อย่างนี้เลยนี่นี่อย่างนี้นะอย่างนี้นี่สองอย่างคุณจะเอาไหนก็ได้ ส่งเบอร์เนี้ยไปเพื่อไม่ใช่เบอร์ที่ผมพิมพ์นะพี่ <laughs> เข้าใจเดียว เบอร์นี้ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์คุณที่ล็อกอิน WhatsApp ก่อนจะส่งให้เขาโอเคไหมต้องเป็นเบอร์ที่ล็อกอิน WhatsApp แต่ของคุณนะไม่ใช่เอาเบอร์นี้นะเบอร์นี้ไม่เกี่ยวนะเบอร์นี้ใครก็ไม่รู้นะผมบอกก่อนไม่ใช่เบอร์ผม โอเคไหมก็เอาเบอร์คุณนะมาใส่ อย่างนี้โดยตัดศูนย์ข้างหน้าออกแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติของคุณ เพิ่มเพื่อน ในเครื่องโทรศัพท์ของเขาที่เป็นมือถือที่มีแอปพลิเคชัน WhatsApp โอเคไหมหรือไม่ ให้เขาโทรมาหาคุณน่ะโทรมาเลยโทรเอาเบอร์เนี้ยให้เขาเนี่ยนะเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยให้เขาแล้วให้เขาโทรมาหาคุณแล้วไอ้เบอร์ที่โทรมาหาเนี่ยต้องเป็นเบอร์ที่ล็อกอิน WhatsApp นะถ้าโทรมาหาคุณได้คุณก็เอาเบอร์ที่เขาโทรมาเนี่ย เมมลงใส่เครื่องของคุณ ว่าเขาเป็นใครแล้วเขาก็จะเป็นเพื่อนคุณได้ในแอปพลิเคชัน WhatsApp อันนี้เป็นการเพิ่มเพื่อนวิธีเพิ่มเพื่อนวิธีเพิ่มเพื่อนสถานการณ์สมมุติอีกสมมุติอีกนะ <laughs> สมมุติ อ๋อสมมุติก็เข้าไปในโทรศัพท์เข้าไปในโทรศัพท์เราก็ไปกดเพิ่มเพื่อนใช่ไหมเราก็ไปเพิ่มเพื่อนกดแป้นพิมพ์เลยก็ได้มาเพิ่มเพื่อนเลยก็กดแป้นพิมพ์เลยมา แล้วเราก็กด0066พี่ไม่ต้องเว้นวรรคนะไอ้ที่ผมเว้นวรรคให้พี่ดูเนี่ยพี่จะได้นี่มันเว้นเองผมไม่ได้กดเว้นวรรคโอเคไหมไม่ใช่ว่าไม่นำเมมเบอร์แล้วกดเว้นวรรคนะแล้วเราก็8 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคไหมแค่นี้เองแล้วก็ไปกดเพิ่มเพื่อน สร้างรายชื่อผู้ติดต่อใหม่โอเคไหมสร้างรายชื่อผู้ติดต่อใหม่ปั๊บ แล้วเราก็ใส่ชื่อลงไป ใส่ชื่อว่าอะไรดี ใส่ชื่อว่าสูเจ้าก็แล้วกันนะสูเจ้าชื่อยังก็โอเค <laughs> แล้วเราก็กดบันทึกบันทึกไว้ในอีเมล address จะดีมากเพราะอะไรเพราะเราล็อกอีเมล address แล้วเบอร์โทรศัพท์มันจะไม่หายไงเพราะถ้าคุณมีรหัสอีเมล address นะ อย่าลืมสินะรหัสอีเมล address คุณนะอย่าลืมกดบันทึกลงไปเท่านั้นเองกดบันทึกจึก เท่านั้นเองหลังจากนั้นในแอปพลิเคชัน WhatsApp มันก็จะเด้งขึ้นมาว่า เขาคนนั้นเป็นเพื่อนคุณซึ่งผมไม่ต้องเปิดให้คุณดูหรอกมันจะเปิดได้ยังไงก็เบอร์นี้ไม่ใช่เบอร์ใครก็ไม่รู้แล้วเขาก็คงไม่ได้ไปใช้ WhatsApp หรอกมั้งนะ อีกอันหนึ่งรหัสต่างประเทศสถานการณ์สมมุติอันนี้เป็นวิธีการเพิ่มเพื่อน วิธีการเพิ่มเพื่อนวิธีการ เพิ่มเบอร์โทรศัพท์โอเคไหมแต่ถ้าสถานการณ์สมมุติคุณรู้เบอร์โทรศัพท์ของเขาที่เป็นชาวต่างชาติคุณก็มาที่ Google สินี่มาที่ Google นะสมมุติเราเป็นคนหาเองเรารู้เบอร์เขาแล้วเราก็จะมาหาเลยคุณก็มา search หาคำว่ารหัสประเทศอันนี้ผม search คำว่ารหัสประเทศไทยโอเคไหมคุณก็จะเห็นว่ามันเป็นรหัสอย่างนี้นี่ตัวบวกข้างหน้าก็คือ00หรือจะใช้บวกไปก็ได้เวลาพิมพ์เครื่องหมายบวกในแป้นพิมพ์ของเบอร์โทรศัพท์เนี่ยคุณก็มากดตัวนี้เดี๋ยวนะอันนี้นะเอามาลบ คุณก็มากดนี่กดศูนย์ค้างเอาไว้นี่กดศูนย์ค้างไว้มันจะกลายเป็นเครื่องหมายบวกขึ้นมาแบบนี้แล้วคุณก็พิมพ์ไปเลย66อย่างนี้โอเคไหมแล้วคุณก็เบอร์โทรศัพท์ว่าไปกดลบออกไปกดลบออกไป <laughs> สถานการณ์สมมุติสมมุตินะ เอาใคร เอาไต้หวันก็ได้ไต้หวันคุณก็จะเห็นว่านี่ไต้หวันเนี่ยเป็นเบอร์อะไร เป็นบวกแล้วก็886โอเคไหมคุณก็ไปกดสิเครื่องหมายบวก8สมมุตินะพี่สมมุติโอเคเปล่า แล้วก็กดไปสิเครื่องหมายบวกแล้วก็886หรือไม่ก็กดเป็น00886แล้วคุณก็กรอกเบอร์โทรศัพท์ของเขาตามลงไปโดยตัดเลขศูนย์ข้างหน้าออกเท่านั้นเองมันก็จะไปเพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน WhatsApp ของคุณอันนี้เป็นวิธีการเพิ่มเพื่อนในแอปพลิเคชัน WhatsApp น่าจะครบนะน่าจะเข้าใจ แล้วล่ะ ไม่เข้าใจก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่เอ๋ยนะเอามาฝากกันประมาณนี้แหละแล้วค่อยเจอกันในคลิป ต่อไป ขอบคุณครับ